ท่านนี้เคยบวชอยู่ในวัดพระธรรมกายมาหลายพรรษาทีเดียวและเป็นผู้ที่รู้ลึกในวัดพระธรรมกาย
ที่สอนโดยตรงเนี่ยนอกจากจะพูดแล้วเอาคัมภีร์เปิดให้ผมดูเลยคัมภีร์อันเนี้ยนะครับก็เป็นแนวคิดของท่านเอง ท่านธัมมชโยเคยบอกผมไว้ตอนผมบวชพรรษาที่หนึ่งนะครับท่านบอกว่าท่านเนี่ยไม่สนใจหรอกที่จะเป็นสังฆราช ท่านสนใจที่จะครองโลก ไม่ช้าถ้าเราไม่มีการปฏิรูปชัดเจนนะครับ จะเกิดกระบวนการกินรวบประเทศไทยซึ่งอันตรายมาก
วัดเนี่ยถูกกลายเป็นแหล่งฟอกเงินของเงินที่ไม่มีที่มา
ท่านเป็นผู้ที่ควรแก่การเคารพ กราบไหว้แล้วก็เป็นองค์กรสูงสุดเนี่ยการที่ไปจาบจ้วงท่านขนาดนั้นเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วย
Amarin Tiwi.